สวัสดีค่ะ ดิฉันทิพวรรณ จันทร์จรุงศักดิ์ ผู้อำนวยการสายงานคลังสินค้าและกระจายสินค้าในประเทศ บริษัท วี-เซิร์ฟ กรุ๊ปนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสัมมนาออนไลน์ในเรื่องของหลักสูตรการใช้เครื่องมือขนาดใหญ่ในงานโลจิสติกส์นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ในส่วนของงานโลจิสติกส์เนี่ยค่ะ เรามีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะที่ใช้ในกระบวนการขนย้ายนอกจากรถบรรทุกนะคะ ซึ่ง ทางท่านอาจจะเห็นว่าเราเคยสงสัยกันใช่ไหมคะว่าโครงการต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของงานก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมและคลังสินค้าเนี่ยเขามีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรบ้างนะคะที่ใช้ในการขนย้ายแล้วเขามีวิธีการเนี่ยที่จะนำตัววัตถุดิบหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยขึ้นไปติดตั้งยังไงนะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าในส่วนของตัวงานต่างๆที่เป็นเครื่องมือขนาดใหญ่เนี่ยค่ะเรามีอะไรบ้างค่ะก็อันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของ รถยกต่างๆที่จะเป็นพวกรถ hand lift แล้วก็ รถโฟล์คลิฟต์นะคะซึ่งในส่วนนี้นะคะเราก็จะนำมาใช้ทดแทนการใช้ คนงานนะคะซึ่งมีความสามารถในการยกเนี่ย30 กิโลนะคะต่อครั้งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยก็สามารถยกสินค้าเนี่ยที่มีน้ำหนักตั้งแต่500ไปจนถึง 3,000 ถึง 4,000 กิโลได้เลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวสินค้าเองก็จะต้องมีพวกฐานพาเลทต่างๆวางรองที่มั่นคงแข็งแรงนะคะจึงจะใช้เครื่องมือในลักษณะต่างๆเนี่ยค่ะทั้ง4ประเภทเนี่ยยกแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ซึ่งจะทำให้การขนย้ายสินค้าเนี่ยเข้าสู่กระบวนการผลิตหรือว่าในคลังสินค้าเนี่ยได้อย่างปลอดภัยและมีปริมาณมากนะคะในแต่ละครั้งค่ะ เครื่องมือถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องมือรถยกแบบพิเศษค่ะซึ่งก็จะเหมาะกับตัวสินค้าที่มีลักษณะพิเศษที่เป็นไม่ใช่เป็นวางอยู่บนฐานพาเลทนะคะแล้วก็มีลักษณะเป็นทรงกลมนะคะหรือมีลักษณะเฉพาะเจาะจงซึ่งเครื่องมือตรงนี้ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่า paper roll clamp ค่ะก็จะเป็นสำหรับการหนีบจับหรือยกตัวม้วนกระดาษหรือม้วนผ้าขนาดใหญ่นะคะที่เป็นทรงกลมนะคะที่ตัวรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยไม่สามารถที่จะยกเคลื่อนย้ายได้นะคะซึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น belt clamp ค่ะอันนี้ก็จะเป็น รถที่เป็นรถหนีบสำหรับจับม้วนผ้าเส้นใยต่างๆบรรจุเข้าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่มีขนาดใหญ่เลยสำหรับ สินค้าที่เป็นสินค้าเครื่องจักรหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงอุปกรณ์วัสดุก่อสร้างหรือโครงการขนาดใหญ่ๆนะคะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็หรือใช้ในการขนย้ายขึ้นที่สูงเราก็จะใช้เป็นพวกรถบรรทุกติดเครนนะคะที่เราเรียกกันว่ารถเฮียบนะคะในการขนย้ายหรือส่งมอบสินค้าแล้วก็เป็นประเภทรถเครนเลยค่ะอันนี้ก็จะต้องมีการ แพคเกจจิ้งที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ยกขึ้นส่งมอบบนที่สูงด้วย ความปลอดภัยนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวเครื่องมือหนักที่เป็น อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะต้องพนักงานต่างๆต้องมีการผ่านการฝึกอบรมนะคะอุปกรณ์เนี่ยมีการตรวจสอบสภาพให้พร้อมการใช้งานเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะรวมไปถึงในส่วนของตัวเครนเนี่ยค่ะในเรื่องของตัวเอกสารของความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญสูงสุดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย เอกสารที่รถเครนหรือรถเฮียบเนี่ยจะต้องมีประจำรถก็คือปจ2นะคะที่เป็นรายการการทดสอบแล้วก็ ตรวจสอบอุปกรณ์ปั้นจั่นนะคะตรงนี้ต้องทำทุก4เดือนนะคะเพื่อความปลอดภัยในสำหรับผู้ปฏิบัติงานเองแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ปฏิบัติงานนะคะรวมไปถึงในเรื่องของตัวพนักงานนะคะจะต้องผ่านการฝึกอบรมนะคะแล้วก็มีใบรับรองผ่านการฝึกอบรมเป็น4ผู้นะคะซึ่งก็จะมีเป็นผู้ควบคุมนะคะก็จะเป็นระดับหัวหน้างานผู้บังคับก็คือคนขับเครนนั่นเองค่ะแล้วก็ผู้ให้สัญญาณนะคะก็จะทำหน้าที่ให้สัญญาณระหว่างเครนคนขับเครนที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ผู้ให้สัญญาณก็จะอยู่ด้านบนนะคะในการบังคับเครนแล้วก็นำสินค้าขึ้นส่งมอบค่ะแล้วก็ผู้ยึดเกาะวัสดุอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการยึดเกาะตัวสายพานเบลต์รัดหรือบาร์จับต่างๆที่อยู่ด้านล่างนะคะเพื่อให้การส่งมอบสินค้าเนี่ยอย่างปลอดภัยค่ะ ค่ะในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือมีครบพร้อมใช้งานแล้วใช่ไหมคะในส่วนของการปฏิบัติงานเองในส่วนของขั้นตอนของงานโลจิสติกส์เนี่ยค่ะก็จะเป็นในส่วนของการวางแผนค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการใช้ในเรื่องของหลักวิศวกรรมนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของจป.ค่ะเข้ามาในเรื่องของการวางแผนนะคะแล้วก็ออกแบบการขนย้ายเนี่ยร่วมกันค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องดูตั้งแต่ ตัวสถานที่นะคะที่จะทำการส่งมอบสินค้าแล้วก็ ในเรื่องของตัว อุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆว่ามีการแพ็คเกจจิ้งยังไงปลอดภัยสำหรับการส่งมอบหรือเปล่าไม่ใช่ว่าใช้ belt หรือสายรัดรัดไปแล้วสินค้าเสียหายนะคะหรือมีการแตกชำรุดได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการวางแผนก็เป็นส่วนสำคัญค่ะในเรื่องของตั้งแต่เรื่องของการออกแบบการขนย้ายการแพ็คต่างๆนะคะรวมไปถึงในเรื่องของสถานที่ปฏิบัติงานแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะรวมไปถึงในเรื่องของตัวบุคลากรเรื่องของคนค่ะที่จะเข้ามาว่าจะมีส่วนใดบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของงานเครนงานแรงงานหรืองานในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะคะ ค่ะ หลังจากวางแผนเสร็จก็จะต้องมีการวางแผนก็คือวิเคราะห์ในส่วนของความเสี่ยงค่ะเราได้รูปแบบของการปฏิบัติงานแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะขนย้ายด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็สถานที่ปฏิบัติงานมีอะไรหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยเนี่ยค่ะจะต้องประเมินในเรื่องของตัวความเสี่ยงต่างๆรวมไปถึงณวันปฏิบัติงานซึ่งการทำงานด้วยเครื่องมือหนักหลักๆเนี่ยเราไม่สามารถปฏิบัติงานในอาคารสถานที่ได้นะคะดังนั้นก็ต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศด้วยค่ะว่าในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเหมาะสมต่อการส่งมอบสินค้าหรือไม่ถ้าสินค้าบางรายการที่เซนซิทีฟต่อการเปียกน้ำอะไรต่างๆหรือว่าช่วงที่มีลมพายุฝนรุนแรงเนี่ยค่ะการตั้งเครนต่างๆเนี่ยก็จะไม่ปลอดภัยนะคะในเรื่องของฟ้าผ่าต่างๆดังนั้นก็ต้องมีการ สำรวจในเรื่องของพยากรณ์อากาศด้วยก่อนปฏิบัติงานแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันค่ะว่าโอเคสินค้าเนี่ยจะมีการเคลื่อนย้ายจาก ต้นทางไปจนถึงปลายทางณจุดส่งมอบที่เราจะไปดำเนินการนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องประเมินว่าระหว่างทางเนี่ย รถใช้ระยะเวลาเดินทางเท่าไหร่แล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกัน รัดสายรัดสินค้าทุกลังนะคะเพื่อความปลอดภัยระหว่างการขนส่งมีการคลุมผ้าใบหรือรัดชิ่งต่างๆให้ปลอดภัยค่ะก็คือจะต้องไม่ตกลงไปที่พื้นผิวถนนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงว่ารถบรรทุกไปถึงแล้วเนี่ยค่ะ คนทำงานที่จะต้องทำงานบนรถบรรทุกเนี่ยค่ะก็ต้องมีการปีนป่ายใช่ไหมคะเราต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่ะ เช่นบันไดต่างๆเนี่ยไปให้ครบถ้วนพร้อมสำหรับการใช้งานไม่ใช่ให้คนงานปีนขึ้นปีนลงหรือทำงานในที่ในสภาพที่ไม่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ การทำงานของเราเนี่ยกรณีที่มีการปิดถนนอะไรต่างๆเนี่ยประชาชนได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของการทำงานในพื้นที่สาธารณะค่ะก็จะต้องมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะคะเพื่อขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อนปฏิบัติงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของความเสี่ยงเรื่องของอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยในขั้นตอนการทำงานเนี่ยค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทค่ะก็ต้องมีการวางแผนในเรื่องของการ ทำพื้นที่ทำงานมีการวางกรวยต่างๆเพื่อบ่งชี้นะคะสำหรับ คนที่ใช้พื้นที่ปฏิบัติงานร่วมกันรวมไปถึงด้านข้างที่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันนะคะตรงนี้เราก็ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันเพื่อที่จะบ่งชี้ว่ามีการปฏิบัติงานบริเวณข้างหน้านะคะรวมไปถึงในเรื่องของตัวอุปกรณ์สายรัดต่างๆเวลาที่ยกเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยค่ะมีความมั่นคงแข็งแรงและตัวระหว่างการยกเนี่ยค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้ยกเนี่ยสายรัดเนี่ยอาจจะไปบีบรัดตัวสินค้าทำให้กล่องแตกหรือเสียหายได้ดังนั้นเราก็จะต้องออกแบบในเรื่องของตัวเครื่องมือตัวบาร์จับต่างๆเข้าไปช่วยเพื่อถ่างตัวลังหรือตัวสายพานไม่ให้บีบรัดตัวลังนะคะอันนี้ก็จะทำให้การยกเคลื่อนย้ายสินค้าที่มีขนาดใหญ่นะคะขึ้นส่งมอบได้อย่างปลอดภัยนะคะรวมไปถึงอุบัติเหตุสำหรับ ในเรื่องของการยกขึ้นที่สูงนะคะต่างๆที่จะไป ถึงบอกว่าในเรื่องของตัวพนักงานที่ให้สัญญาณก็มีส่วนสำคัญอย่างมากค่ะในการบอกตำแหน่งหรือจุดต่างๆประสานงานกับทางเครนนะคะเครื่องมือสื่อสารเนี่ยก็ต้องครบถ้วนนะคะที่จะป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็สามารถสื่อสารแล้วก็ส่งมอบสินค้าได้อย่างปลอดภัยค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของการป้องกันค่ะเมื่อสินค้าเนี่ยขึ้นไป ส่งมอบที่อาคารแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยค่ะว่าพื้นอาคารเนี่ยค่ะมีการ จัดทำไว้ยังไงบ้างก็คือถ้าเป็นในโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีเป็นทาเป็นพื้นผิวอีพ็อกซี่ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ามีรอยขีดข่วนได้รับความเสียหายเนี่ยค่ะก็จะทำให้ มีผลกระทบต่อการส่งมอบนะคะดังนั้นเราก็ต้องประเมินความเสี่ยงแล้วก็วางแผนวิธีการจัดการโดยวางปูกระดาษลูกฟูกหรือตัวพลาสติกต่างๆก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายสินค้าเข้าไปนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุค่ะหากในพื้นที่โรงงานเนี่ยค่ะมีพื้นที่ที่คับแคบนะคะเราจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่ ที่จะทำการขนย้ายเครื่องจักรเข้าไปเนี่ยให้โล่งก่อนนะคะรวมไปถึงวางแผนเส้นทางของการลำเลียงสินค้าเครื่องจักรค่ะจากประตูเข้าไปในพื้นที่ลายผลิตเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการวางแผนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวสินค้าไปเฉี่ยวชนทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆเกิดอุบัติเหตุในโรงงานนะคะ เรื่องของความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุสำหรับผู้ปฏิบัติงานค่ะซึ่งผู้ปฏิบัติงานเราจะต้องรู้ว่าในแต่ละจุดเนี่ยค่ะมีผู้ปฏิบัติงานจำนวนกี่คนนะคะแล้วก็ใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมเครนทีมขนย้ายในโรงงานรวมไปถึงทีมรถบรรทุกนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องมีการสวมใส่อุปกรณ์ PPE นะคะความปลอดภัยส่วนบุคคลแล้วก็ ให้เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องต่อการปฏิบัติงานนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยว่าพอหลังจากที่เราวางแผนวิเคราะห์ความเสี่ยงแล้วก็จัดการปิดความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วเมื่อถึงวันปฏิบัติงานเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการซักซ้อมนะคะเตรียมความพร้อมต่างๆที่เรากันเรียกกันง่ายๆก็คือทำ Safety Talk ก็ได้ค่ะก็จะมีการพูดคุยกันระหว่างหัวหน้างานแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็การปฏิบัติงานเนี่ยแบบลักษณะนี้ก็สามารถให้พนักงานเนี่ยตระหนักในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มอบหมายหน้าที่การทำงานนะคะได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็พนักงานเนี่ย สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงงานหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะคะรวมไปถึงในเรื่องของณปัจจุบันเองสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดก็ยังคงอยู่นะคะเราก็จะต้องมีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ปลอดภัยสำหรับผู้ปฏิบัติงานทุกคนค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะในเรื่องของการ ขนย้ายสินค้าเครื่องจักรขนาดใหญ่หรือการบรรจุตู้แบบ Open Top นะคะด้วยเครน 25 ตันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสำหรับในส่วนของงานส่งออกไปต่างประเทศนะคะ จะเห็นได้ว่า ข้างในเนี่ยก็จะเป็นตัวโลม้วนนะคะที่มีขนาดใหญ่เลย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยกว่า 3 ตันนะคะ ที่บรรจุอยู่ในลังก็จะต้องใช้ตัวเครนนะคะ ยก ลังไม้เนี่ยค่ะขึ้นจัดบรรจุเข้าตู้คอนเทนเนอร์แบบ Open Top เนี่ยค่ะ โดยใช้สถานที่ตั้งแต่ พอสมควรนะคะ เพราะว่าจะต้องมีสถานที่ในเรื่องของการจอดรถบรรทุกนะคะ 18 ล้อ ติด สถานที่จอดเครนนะคะ รวมไปถึงสถานที่ที่จัดเตรียมสินค้านะคะ อันนี้เราก็ปฏิบัติงานกันที่ศูนย์กระจายสินค้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของเจ้าหน้าที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็หลังจากบรรจุเสร็จก็จะมีการตีตัว lashing นะคะ เพื่อที่จะป้องกันสินค้าเคลื่อนย้าย รวมไปถึงในเรื่องของการตีบล็อกไม้ที่พื้นด้วยนะคะ เอาวางสินค้าเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีบล็อกไม้ ที่พื้นเนี่ยค่ะ สินค้าอาจจะ เคลื่อนตัวแล้วก็ตกลงมาเสียหายได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการขนย้ายสินค้าขนาดใหญ่ แล้วก็บรรจุบนตู้ flat rack นะคะอันนี้ก็สำหรับส่งออกไปต่างประเทศเช่นกันค่ะ ก็จะใช้เครนขนาด 50 ตันนะคะ ในการยกตัวข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องจักรนะคะ ที่โรงของโรงงานอาหารนะคะ ก็คือแพ็คอยู่ในลังไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากยกขึ้นบนหาง flat rack ด้วยตัวเครนแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีการ lashing ด้วยตัวลวดสลิงนะคะ ซึ่งจะต้องมีการออก certificate นะคะ ในเรื่องของการ lashing รับรอง เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยทางสายเรือก็จะทำการรับโหลดสินค้าลง หากเราเอาตัว เครื่องจักรหรือตัวลังไม้เนี่ยค่ะขึ้นไปวางอยู่บนหางไปเปลือยโดยที่ไม่ได้ทำการ lashing อะไรเนี่ยก็จะเป็นอันตรายอย่างมากนะคะ ในเรื่องของการขนย้าย หากสินค้าเนี่ยไม่มีน้ำหนักไม่มากนะคะ อาจจะใช้ belt รัดก็ได้ แต่ belt เนี่ยก็ต้องเป็น belt แบบใหม่เลยนะคะ จะใช้ belt ที่แบบ reuse หรือการใช้เชือกอื่นๆเนี่ยก็คือไม่ได้เลยสายเรือไม่รับขึ้นตู้นะคะ ในส่วนของตัว flat rack ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการขนถ่ายสินค้าที่ท่าเรือนะคะ ก็คือ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาเทียบท่าที่ท่าเรือแหลมฉบังแล้ว แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นลักษณะเป็นแท่ง boiler ขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็คือจะต้องมีการขนถ่ายขึ้นบนหาง low bed นะคะ แล้วก็รับจากท่าเรือแหลมฉบังไปส่งที่โรงงานที่สงขลาหาดใหญ่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะดำเนินการขนย้ายด้วยรถบรรทุกแบบ low bed นะคะ แล้วก็ใช้เครนนะคะที่มี ขนาดใหญ่เนี่ย2ตัวยกนะคะ หัวกับท้ายคู่กัน ก็คือย้ายจากตัว ตู้ flat rack ที่อยู่ในท่าเรือนะคะขึ้นมาบนหางที่เป็น low bed ของเรานะคะเพื่อที่จะใช้ในการเดินทางในระยะทางไกลแล้วก็ลอดผ่านสะพานลอยต่างๆตามถนนเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการวางแผนตั้งแต่การสำรวจพื้นที่การเดินทางนะคะการออกแบบในเรื่องของรถบรรทุกที่จะนำมาใช้ในการบรรทุกสินค้าแล้วก็น้ำหนักสินค้าแล้วก็ขนาดต่างๆที่เราจะเอาเครนนะคะเข้ามาดำเนินการนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการใช้เครนแล้วก็ สำหรับขนย้ายสินค้าขนาดใหญ่ไปต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราขนย้ายสินค้าเนี่ยแล้วก็เดินทางไปแล้วพอไปถึงที่ปลายทางนะคะก็จะเป็นลักษณะของการส่งมอบสินค้าแล้วค่ะก็คือเอาลงจากรถบรรทุกหรือเอาลงจากตู้ต่างๆเรียบร้อยแล้วทางทีมงานเนี่ยค่ะก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายโดยใช้เครื่องมือ hand lift หรือเต๋าหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการชักลากเครื่องจักรเข้ามาทำงานในพื้นที่แล้วเพราะว่าตัวเครนหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ของโรงงานได้ใช่ไหมคะก็คือเราก็จะใช้ในเรื่องของการทำการ unpack ก็คือแกะลังสินค้าออกแล้วก็จะเป็นแต่ตัวเครื่องนะคะขึ้นมาหลังจากนั้นเราก็จะทำการยกตัวเครื่องเนี่ยค่ะขึ้น เข้าประตูนะคะทางเข้าหลังจากนั้นก็ทำการเนี่ยค่ะลำเลียงแล้วก็ขนย้ายจะเห็นได้ว่าภาพสุดท้ายเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นภาพของการปูกระดาษลูกฟูกนะคะรองที่พื้นแล้วก็ใช้พลาสติกปูชั้นหนึ่งเพื่อที่จะ ให้การเคลื่อนย้ายสินค้าได้แล้วก็ไม่ทำให้ตัวพื้นสีเขียวนะคะอีพ็อกซี่ด้านข้างเนี่ยเสียหายค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของการขนย้ายเครื่องจักรนะคะเข้าไปในพื้นที่ตึกหรืออาคารของลูกค้านะคะซึ่งตรงนี้ก็จะใช้ลิฟต์ขนสินค้านะคะซึ่งอย่างที่บอกค่ะอุปกรณ์เราก็ต้องมีการออกแบบว่าสินค้ามีขนาดเท่าไหร่ ก็จะใช้เฮียบในการขนส่งสินค้าก็คือรับจากตัวศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็ไปยกลงที่อาคารนะคะที่ปลายทางโดยใช้ตัวเฮียบยกลงหลังจากนั้นก็จะทำการ unpack แกะลังสินค้าออกแล้วก็เคลื่อนย้ายด้วยตัว hand lift ค่ะผ่านไปทางลิฟต์นะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกให้สัญญาณต่างๆมีการป้องกันเพื่อที่จะ ระมัดระวังในเรื่องของการเฉี่ยวชนในพื้นที่ในอาคารนะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถ นำสินค้าขึ้นไปส่งมอบบนอาคารชั้นสูงหรือว่าตึกหรือว่าภัตตาคารอาหารร้านอาหารต่างๆได้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพในส่วนของ การนำสินค้าขนาดใหญ่ ออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะซึ่งในส่วนของพื้นที่โรงงานที่มีข้อจำกัดในเรื่องของอาคารไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ จอดรถบรรทุกหรือว่าการใช้เครนหรือเครื่องมือต่างๆหรือจะต้องไปส่งตามต่างจังหวัดนะคะก็จะมีการขนย้ายนะคะออกจากตู้สินค้าเนี่ยออกจากตู้คอนเทนเนอร์ได้แล้วก็ สามารถขนส่งโดยใช้รถบรรทุกอีกประเภทหนึ่งแทนที่จะใช้ตู้คอนเทนเนอร์เมื่อไปถึงปลายทางเนี่ยเขาไม่สามารถทำการขนย้ายหรือไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะเราก็สามารถทำการ ขนย้ายสินค้าจากตู้แล้วก็บรรทุกโดยรถเฮียบนะคะแล้วก็ไปส่งที่ปลายทางหลังจากนั้นก็ใช้เฮียบเนี่ยแหละค่ะยกตัวลังสินค้าออกแล้วก็ ขึ้นส่งมอบให้กับลูกค้าได้เลยไม่จำเป็นต้องลากไปทั้งตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะเข้าภายในพื้นที่ของโรงงานนะคะซึ่งก็จะมาเป็นหาง flat rack เลยในส่วนของตัวสินค้าที่มีขนาดยาวเงี้ยค่ะมีความยาวพอสมควรก็ต้องมีพื้นที่ในการทำงานนะคะที่กว้างขวางแล้วก็เคลียร์ตัว space ไว้รองรับนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เครื่องมือที่ใช้ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเต๋าล้อลากต่างๆนะคะแล้วก็รถโฟล์คลิฟต์นะคะแล้วก็ทีมงานชักลากเครื่องจักรซึ่งก็สามารถที่จะลำเลียงแล้วก็ชักลากตัวเครื่องจักรเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของอาคารได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะว่าพอ ตัวขนย้ายเข้าไปในพื้นที่โรงงานได้แล้วหลังจากที่จะต้องทำการ เบิกออกหรือจะต้องทำการย้ายจุดนะคะก็สามารถที่จะทำการขนย้ายหรือ เอาขึ้นเทียบกับรถบรรทุกได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการลากตัวเครื่องจักรนะคะออกจากอาคารแล้วก็เอาขึ้นบนหางรถบรรทุกแบบโลเบตนะคะเพื่อที่จะไปส่งสินค้าอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่า สินค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการย้ายโรงงานหรือว่ามีการผลิตในส่วนของตัวเครื่องจักรต่างๆเราก็สามารถที่จะดำเนินการขนย้ายโดยใช้ตัวเครื่องมือหนักไม่ว่าจะเป็นรถโฟล์คลิฟต์ตัวเครื่องทุ่นแรงพวกเต๋าหรืออุปกรณ์ล้อลากต่างๆเข้าไปในกระบวนการทำงานในส่วนของโลจิสติกส์ได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขนย้ายตัวเครื่องจักรขนาดใหญ่นะคะออกจาก พื้นที่แล้วก็เพื่อที่จะไปส่งมอบที่ปลายทาง อันนี้ก็จะเป็นภาพของการขนย้ายตัวเครื่องเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะบรรจุตู้ส่งออกต่างประเทศคือลักษณะของตู้นี้ก็จะเป็นตู้ Open Top นะคะแต่ที่ต้นทางเนี่ยเรามีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครบถ้วนในเรื่องของอุปกรณ์ชักลากเครื่องจักรแล้วก็ขนย้ายเข้าตู้คอนเทนเนอร์บรรจุเข้าตู้คอนเทนเนอร์ได้แต่ที่ปลายทางเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเขาก็จะใช้เป็นวิธีการใช้เป็น overhead crane นะคะที่จะยกสินค้าออกจากตู้คอนเทนเนอร์ได้ดังนั้นตู้นี้ก็ต้องบรรจุไปแบบเป็นตู้ Open Top ค่ะพอไปถึงปลายทางก็สามารถที่จะเปิดออกแล้วก็ใช้เครนเนี่ยมาจับหรือยกสินค้าขึ้นไปได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งมอบเครื่องจักรเข้าในโรงงานอุตสาหกรรมเช่นกันค่ะ ก็จะเห็นว่าสินค้านี่มีขนาดยาวพอสมควรใช่ไหมคะ แล้วก็ภายใน พื้นที่เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะทำการส่งมอบเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมีการแกะลัง แล้วก็ขนย้ายด้วยรถโฟล์คลิฟต์แล้วก็ตัวเต๋าหรือเครื่องมือต่างๆ อุปกรณ์ชักลากเครื่องจักรอะค่ะ แล้วก็ในพื้นที่ก็จะมีการวางแผ่นบลูชีตค่ะ เพื่อที่จะป้องกันตัวพื้นอีพ็อกซี่เสียหายค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขนย้ายด้วยรถแบบรถโฟล์คลิฟต์10 ตันค่ะ นอกเหนือจากตัวเครน ต่างๆ แล้วก็มีโฟล์คลิฟต์ขนาด 10 ตันนะคะ ที่จะสามารถยกตัวลังเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าได้ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของตัวลังก็ต้องมีฐานมั่นคงแข็งแรง มีส่วนที่งาของรถโฟล์คลิฟต์เนี่ยจะสอดรับเข้าไปยกสินค้าได้นะคะ จึงจะใช้เครื่องมือประเภทนี้ได้ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของการส่งมอบในส่วนของตัวโครงการรถไฟฟ้าต่างๆนะคะ จะเห็นว่าบนสถานีรถไฟฟ้าใช่ไหมคะ จะมีอุปกรณ์ก่อสร้างมากมายค่ะ แล้วก็งานโลจิสติกก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ที่ทำหน้าที่ลำเลียงสินค้าขึ้นไปส่งมอบ ไปจนถึงด้านบนของสถานีที่ความสูง 28 เมตรนะคะ ซึ่งงานส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าในพื้นที่สาธารณะเนี่ยค่ะ จะมีการปฏิบัติงานช่วงกลางคืนค่ะ หลังเวลา 4 ทุ่มครึ่ง เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการสัญจรไปมาของประชาชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางเราเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของงานเครนนะคะ เข้าไปในส่วนของ การลำเลียงพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ กระจกบานกระจกหรือ อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ขึ้นส่งมอบ ซึ่งก็จะมีการออกแบบอุปกรณ์ให้เหมาะสม รวมไปถึงการออกแบบรถที่ขนย้ายสินค้าบน ลาน สถานีรถไฟฟ้าได้ ซึ่งเราเรียกว่ารถโทเล่ค่ะ ที่สามารถวิ่งบนรางของรถไฟได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการส่งมอบด้วย การแพคเกจจิ้งอะค่ะสินค้ามาในรูปแบบต่างๆ ที่เครนเนี่ยสามารถยกได้อย่างปลอดภัยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของหลักสูตรการ ขนย้ายสินค้าด้วยเครื่องมือหนักขนาดใหญ่ในงานโลจิสติกส์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาคงจะได้รับความรู้จากการสัมมนาครั้งนี้ เพื่อไปปรับปรุงใช้ในธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเอกสารประกอบการสัมมนา หรือเข้าร่วมสัมมนาหลักสูตรอื่น ๆ สามารถลงทะเบียนได้ที่ vserveacademy.com หรือสนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ v-serve สามารถดูรายละเอียดการให้บริการต่างๆ ได้ที่ vservelogistics.com หรือตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในเครือ v-serve สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ v-serve Logistics Skill Channel ค่ะ